ดันเหรอ ดันลงดันช่วยให้นี่ เดี๋ยวรอให้เก็บถ่ายนี่ก่อน
ค้ำนั่นอยู่ ค้ำอยู่ อ่ะยกขึ้น
อัพเหมือนกัน
เอายกขึ้นเรื่อย
หยุดแล้วดัน
ๆอะไรมิตซูบิชิไฮแลนเดอร์หรืออะไร
กันแจ็คเราเป็นยังไงไปได้อีก
ทั้งหมดแค่นี้นี่เรียบร้อยเลยนะ
ก็นั่นแหละ
แบกเลยคะเนี่ย
อย่าพูดสิไม่รู้ว่าการตั้งโซ่เนี่ย เดี๋ยวจะอ่างแล้วทีนี้ เอาไปให้มันสุดดิอยู่ตรงไหน
อ่างเหรออ่างไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้มอมชอบ
ลงอ่าง
เออ
ไอ้รอดแล้ว
รถกูว่า
นี่ตอนขนย้ายเราต้องดาวแจ็คไหม
ดาว ไม่ต้องเข็นไปเลย
ทีนี้น่าจะรอดแล้วเนี่ย
เอางั้นเหรอ
ไปเถอะไปเถอะดึงออกไปเลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอสูงเกิน
ทีนี้พี่ประคองอันนี้ไว้ก่อน
ขาพี่นะพี่หมอ
ทำเนื้อขามันขาเรา
ไปเด้อให้เลี้ยวทางไหน
นี่เนี่ยเขาขึ้นรถยนต์เลย
เข้าทางนู้นเลยให้ก็คือให้ยูเทิร์นหรือหมุนทางนู้นมันจะช่วยเก็บไปทางนู้นอยู่แล้วเนี่ย
ตีนถีบ ไอ้เหี้ยมาดูดิแตกได้ยังไง
เอามาถึงนี่แล้วไป แจ็คเข้ามาทีนี้ เดี๋ยวทีนี้ก็รอทางเรามา ไปเข้าได้ลึกอยู่นะนี่
บอมมาดูเนี่ย เป็นรูเลย
เดี๋ยวพี่เอาเข้าไปก่อนไม่ตก
ไม่เป็นไรมันไม่ตกหรอกตกหรอกเครื่องมันไม่เป็นไร
นี่ ดัน
เออ
นี่ก็ไป ตะเดะ
ไป
ไม่ใช่ฝากระโปรงบุกโทรศัพท์แตกเชื่อ
ไม่เป็นไรเนี่ย
นี่ไรทำเครื่องยนต์ยังแพงกว่านี้อีก
ของมัน
อืม
เยอะ
อะไรเนี่ย
มา
กันที่ดึงมา
พอแล้วพอแล้ว
สีมันลงไป
เอาไว้งั้นแหละเอาไว้
เอาลงก่อนค่อยๆนะ
ค่อยๆ
เบาๆนะ
ไอ้ ที่เอาอะไรมาหมุนล้อเลยพี่จะผลัก
เอาค่อยๆปล่อย
ไอ้อ่างมันลงไปในเบ้าได้ไหมวะน่ะ
กันมันไหลลงไปแล้ว
กำลังอยู่เนี่ยจะได้ดึงเอา
ไปย่าง
อ่าง อ่างมันไม่พ้นเบ้ามันแค่วางอยู่บนเบ้า งั้นเอายางไปตรงนี้อีกอะเส้นไหม
มันใหญ่เหรอพี่
ใหญ่พี่ว่าใหญ่วะ
อ่ะ
ไปอีกเนี่ย
เอาเลย
ลองลงดูก็ได้ลองลงดู
เดี๋ยวเพิ่งพอก่อน
อ้าวหยุด
ค้ำทางนู้นแต่ทางนี้โล่งอยู่
อย่างนี้เป็นไง
ทางนี้ยังไม่ค้ำ
มันลงร่องกลางอะนะ
ลองไหม
มันจะลงไหมอ่ะ
ฝั่งนู้นเป็นไงพี่โอ
วางอยู่ยังไม่ค้ำยังไม่ค้ำ
ฝั่งนี้ลงเบ้าได้ ค้ำไหม
ค้ำแล้วค้ำแล้ว
ไหมอย่างนี้เอาไหม
ค้ำยังไง
ค้ำแล้ว
อ๋อได้ก็ลงเบ้า
อ๋อให้น้ำหนักมันลงเลยใช่ไหม
มันจะไม่เอียงไม่ดี
นิดนึงเอาลงนิดนึง ลองดูก่อน
แล้วเอายางมาวางไหมเนี่ยหรือเข็นเข้าส่วน
เดี๋ยวก่อน หันไปได้ไม่พร้อมล่างเลย
ได้ใช้แรงหน่อย
หนึบเลยแหละ มันดึงไว้ดึงไว้
ต้องเอาอันนี้มา
เอายางไปลอง
ต้องมาลองตรงนี้
เอายานุ่นมาลองก่อนเนี่ย แค่นั้นแหละ
น่าจะเอามา3 เซน
เอาดึงไป แล้วไม้จะบังคับวางตรงไหน
ข้างล่างไปเกือบชิด
โอ้โหกันแม่งแข็งอยู่
เอาเราลง
คลายเลยไหมลองดาวก่อนดิ
หาเลย
ข้างไหนวะ
มันหมดหน้าที่แล้วขวาออกไปซ้ายเลย
มันหมดหน้าที่แล้วไอ้มองเอาคืนเขาได้ไหมไอ้เหี้ย4,500มึงเนี่ย ไอ้ 4,500มึงฮะ
ไม่ได้เรื่องเลย ไม่ได้เรื่องเลย
ไม่เรื่องนี้อะไรเลย
ได้อยู่ดีกว่าคนยกอยู่ที่
ไอ้ทัศ 4,500มึงไปจ้างรถเครนมาพันนึงว่าจบเลย
เอ๊ะมันแตกได้ยังไง
พี่รีบกลับไหมพี่หมอพี่รีบใช่ไหม
ขึงเชือกเรียบร้อยครับ
รีบอยู่แค่ไหน
ถ้ารีบก็ผมก็ไม่รีบแล้ว
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่
แค่นั้นแหละ
พี่ลองเขย่าเครื่องยนต์
ต้องเขย่าแล้วค้อนมาเลย
พี่ลองเขย่าด้วยหลุดไหม
อยู่ล็อก
โอเค
ไปไหนล็อก
พอ
ไปไหนล็อก
อยู่แล้วก็โอเคแล้ว
อยู่จริงวะเดี๋ยวกึ่ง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 เอ้ยรถชนเหรอ
20,000 เครื่องนี้
เครื่อง3,000เลยนะ เออแต่ขยับปะ
ฮะ
ขยับเลยปะ
โอ้ยเปลี่ยนแหวนพอแล้วไอ้เหี้ย
เป็นแหวนที่อะไร
ไม่ต้องแรงแล้ว
ขับแรงเลย
เปลี่ยนแหวนลูกสูบพอแล้ว ไหนๆก็ถอดแล้วเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนซีล เปลี่ยนวาล์ว